สวัสดีครับรอบบ่ายนะครับวันนี้เรามารีวิวรอบที่2แล้วรอบแรกทำผมหน้าแตกไปรอบ2เรามาทดสอบตัววัสดุแผ่นอลูมิเนียม
คอมโพสิตครับ
มันมีแบบไหนครับ
มีแบบถูกครับ แบบถูกมันจะติดไฟนะครับ
แล้วแบบ
แบบนี้แบบแพงหน่อยเนื้อขาวไม่ติดไฟครับ
อันนี้ง่ายๆก็คือแผ่นธรรมดานะครับ PE ส่วนนี้ FR ก็คือไม่ลามไฟทีนี้ลูกค้า ผู้ที่สนใจกำลังจะตกแต่งหน้าอาคารเนี่ยบางทีก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าไอ้ธรรมดาเนี่ย มันเป็นยังไงและไอ้ไม่ลามไฟมันเป็นยังไงคลิปนี้เรามาทำให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะครับว่า เจอไฟแล้วมันจะเป็นยังไงเราจุดไฟเป็นกองให้เห็นกันไปเลยอ้าวโอเคเฮ้ยทำไมไฟเหลือแค่นี้วะ โอ้โห เอาที่หนีบด้วย ทำไมไฟมันไม่น่ากลัวเหมือนตะกี้เลยตะกี้ไฟมันกองใหญ่ครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้มันกองเล็กแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย มันจะ ลุกปะเนี่ย ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยโอเค ก็คือตัวที่เป็นตัวเนี้ยนะครับที่บอกว่าเป็นแผ่นธรรมดาเป็นแผ่นเนื้อธรรมดาเนื้อเนี่ยสังเกตง่ายๆคุณลูกค้า สันเนี่ยจะเป็นสีดำPE สีดำธรรมดาไม่มีอะไร แต่ รุ่นที่เป็นไม่ลามไฟเป็นสีขาวทีนี้ผมเลยเอามาลองเผาไฟเนี่ยสีขาวอันนี้เราของจริงนะครับก็คือเอามาเผาให้จริงๆแล้วก็ฟิล์มด้านหน้าเราถอดออกแล้วเสมือนว่าติดตั้งจริงแล้วนะครับเรามาเผาไฟด้วยอุณหภูมิที่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
วางเลย
หรือยังไงเนี่ย
วางเลย2 นาที
ต้องมี2 นาทีด้วยโอ้โหลูกค้าใจเย็นๆครับรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตะกี้ผมทดสอบกันแล้วมันไอ้ลุกก็ลุกจริงๆใช่ไหมมันติดจริงๆเลยแต่ไอ้ที่ไม่ลุกเนี่ย คือมันก็โอเคนะ เหมาะสำหรับ ลูกค้า ที่ ให้ความสำคัญกับการทำงานฟาสาดนะเผื่อแบบในกรณีที่อย่างเงี้ย มันสามารถเห็นภาพนะครับเห็นภาพใหญ่ภาพรวมนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดแค่ปากอย่างเดียว เอาโปรชัวร์ไปให้คุณลูกค้าได้เห็นมันมองไม่เห็นภาพแต่อย่างเงี้ยเห็นภาพเลยนะครับเดี๋ยวขอเก้าอี้หน่อยเมื่อย ไฟปลอมมะเนี่ย
ไฟจริงครับ
ก็ดู โอเคก็ปล่อยพวกนี้มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ย มันต้องยกออกหน่อยไหมครับคุณวิทยากรเชนครับ
ไม่ต้องยกครับเพราะเหมือนเราติดตั้งไป
อ๋อ
อย่างนี้คือเนี่ย
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยให้เห็นแบบชัดๆเลย
เอาอีกหน่อย
ว่า
เอ้ยอย่าให้มันชนกันครับ
เอ้ยเอาต้องห่างกัน มันต้องมีการแบบสองข้างสองอะไรอย่างงี้เปล่าวะ อันนี้ในกรณีที่
ติดแล้ว
มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยแผ่นที่ไม่ลามไฟมันนิ่งเลยครับเพื่อนๆ คุณลูกค้า แต่แผ่นที่ลามไฟนี่ มันเท่าที่เห็นเลยอันนี้คือให้เห็นแผ่นนี้นะไม่ต้องมาเห็นหน้าวิทยากรนะ เห็นไหม อันนี้ไม่ลามไฟ นิ่งเลย จุดยังไงก็ไม่ติด นึกออกไหม แต่ไอแผ่นลามไฟไหน แลบลิ้นดิ <laughs> ตกใจ
วาง ปล่อยให้มันลุกนะ
อ๋อต้องแบบมันต้องมีช่องว่างก่อนเปล่าเนี่ยเหมือน มันต้องมีลมนิดนึงไหม แล้วทินเนอร์มาอีกหน่อยให้มันมีความน่ากลัวนิดนึงไปหยิบทินเนอร์มาอีกนิดนึง
ที่ หมดตังค์
ฮะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เรากำลังทดสอบเพราะว่าลูกค้าบางท่านยังเกิดความ คลางแคลงใจเรื่องตัวแผ่นวัสดุแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับเราก็เลยเอาของที่เป็นของ ไส้ธรรมดากับไส้ FR นะมาเผาให้เห็นเลยว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ของที่เป็นไส้ขาวมันเผาไฟนานๆมันจะเป็นยังไง เรามาพิสูจน์เดี๋ยวจะเอาทินเนอร์มาปี๊บนึงเทมตรงนี้เลย <laughs> อ่ะ ใกล้สุกแล้วเพื่อนๆรอแป๊บนึงเดี๋ยวกินได้อ้าวเห็นไหม เห็นไหมไส้ธรรมดา อันนี้เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เราไม่ได้มีการเอาทินเนอร์ไป ฉีดไว้ในแผ่นนะเพื่อนๆมันเป็นของมันเองส่วนไอแผ่นนี้ถ้าเกิดอันนี้มันติดไฟเราก็ว่าติดไฟเราก็เห็นจริงๆว่าติดไฟแต่ถ้าไม่ติดไฟเราก็จะบอกไม่ติดไฟ มันหยุดอยู่แค่นั้นเลยอ่ะเพื่อนๆ แล้ว มันหยุดเอาเดี๋ยวหาว่าโม้ นิดนึงไม่ต้องเยอะนะเฮ้ยถอยก่อนกล้อง เฮ้ย เอานี่ดูซิมันจะเป็นยังไง นี่ถ้าเกิดไฟ อะไรยังไงขึ้นมานี่ไอเชนเต็มๆเนี่ยกระโดดลงน้ำเลยเนี่ย มันลุกแป๊บเดียวแต่ว่าถ่านมันแดงอยู่แล้ว แต่อย่างเงี้ย ให้ดูกันชัดๆ
ถ้าไฟไหม้ร้านก็
อ๋อ ก็คือมันเป็นตัวเชื้อไฟก็คือว่ามันสามารถอย่างเงี้ย เหมือนเหตุการณ์ ในอดีตอะที่ว่าในผับในเผับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณเชน
ใช่ ที่ออกข่าว
แต่ในกรณีที่ เชนลองหยิบแผ่นนี้มาดู อันนี้เราก็ทำมาเป็น10 กว่าปีนะเราไม่เคยรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นเลยแต่ครั้งเนี้ยเราอยากรู้จริงๆเราก็มาทำ อ่ะ อันเนี้ยคือ ไม่ลามไฟมันหยุดยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นเลยนะ ใช่ไหม มันไม่กินเข้าไปข้างในป่ะหรือยังไง
นี่ ไม่กินเข้าไปข้างในครับมันแค่ดำ
แค่ดำแล้วมันก็หยุดเลยเอาเองลองเอาครีมดึงอลูมิเนียมออกมาดูดิว่าไอ้ตรงข้างในอ่ะมันจะ ข้างในอ่ะมันดำไปถึงข้างในเปล่าเพราะไส้นี้เป็นไส้ขาว อ่ะ ก็คือเนื้อมันจะละลายว่างั้นเถอะ แต่ถามว่าใช้ต่อได้ไหมใช้งานต่อได้ไหมมันก็ใช้ไม่ได้แต่ข้อดีมันก็คือมันเหมือนกับ ว่ามันหยุดอยู่ตรงนั้นอะ แล้วตัวงานมันก็เนี่ยเท่าที่เห็นนะเพื่อนๆ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าแผ่นมันไหม้แผ่นเดียวหรือมันเกิดอะไรแผ่นเดียวมันก็หยุดอยู่แค่นั้นเพราะว่าแผ่นเนี่ย เวลาแผ่นต่อแผ่นมันก็จะมีเป็นรอยต่อรอยต่อรอยจ้อยรอยต่อนึกออกไหมเพื่อนๆมันก็อาจจะสุดอยู่ตรงนั้นลองเผาไส้ในมันอีกทีดิ เอาทินเนอร์ไฟมาอีกหน่อย เราต้องเต็มที่นะวันนี้ อมใส่ปากก็ถุยออกมาเลย แก้ไอ้คลิปเมื่อเช้าหน่อยเมื่อเช้าทำค่าหน้าแตกไปรอบนึงแล้วอันนี้อมใส่ปากดิ ไม่กล้า
มันไม่ติดแล้วครับอย่างเงี้ย
พอเดี๋ยวมันเยอะไปพอแล้วมือมึงอ่ะไปไกล
นะหาทาง
อ่ะ เอาอีกรอบเพื่อความชัวร์อันนี้คือรอบแบบเราฉีกแผ่นออกมาเลย ดูว่าข้างในเป็นยังไงเพื่อนๆมีใครดูป่ะเนี่ย โอเค มัน เราเวลาเราเจอ เซลล์มาขายแผ่นน่ะเราก็รู้แค่ข้อมูลแต่เราไม่ได้เจอของจริงไงใช่ไหม
มีคนถามคอมโพสิตใช่ไหมครับพอดีมาถึง
ใช่คอมโพสิตครับไส้ PE ติดไฟกับไส้ FR ไม่ลามไฟ คือราคาก็อย่างว่าแหละมันก็แตกต่างกันอยู่ที่การเขาเรียกว่าตัดสินใจของ ทั้ง ทีมช่างกับการตัดสินใจของสถาปนิกหรือทาง owner แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเราอยากจะทำให้เห็นว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับก็คือเผาเลย ตัวนี้คือตัวไส้ดำ สังเกตสันนะครับเพื่อนๆสันดำ มาแบบนี้แล้วมันหยดด้วยเรื่องคือมันไอที่มันมีปัญหาคือมันหยดใช่ไหมเอาจะลองหยดหน่อยไหม เนี่ยมันหยด
ละลายเลย
มันละลายหยด
มันหยด คือ
ละลาย
มันหยดอ่ะเอาเท่าที่เห็นแหละเราเห็นภาพแล้วชัดๆเอาเชนลองเอาอันนี้แผ่นนี้เอามาให้เพื่อนดูอีกทีเรา มันโดนความร้อนไปรอบนี้เราฉีกแผ่นแบมออกมาเลยแล้วก็ดูซิเป็นไง มันอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นจริงๆอะนะ แต่มันก็แต่มันติดตะกี้มันติดไอ้นี่เปล่าเองทินเนอร์เองเปล่า
ติด ทินเนอร์เหรอ
เอาทินเนอร์ไปห่างๆกัน
ไม่มีลาม
อันเนี้ยก็คือ ไอ้เรื่องคำว่าไม่ลามไฟกับลามไฟเนี่ยผม สรุปเลยนะผมให้คำจำกัดความเลยว่า ไม่ลามไฟเนี่ย แผ่นขาว มันเสียหายเหมือนกัน แต่มันจะกลายเป็นจากแข็งๆมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าไง ฮะ
นิ่มครับมัน
มันจะกลายเป็นแผ่นที่มันย้วย
จะ นิ่ม
เหมือนเอาดินน้ำมันนะมาเผาแล้วมันก็ย้วย นะครับแต่แผ่นธรรมดาผมให้คำจำกัดความว่ามันสามารถหยดเป็นน้ำได้ด้วย คือเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากตัวแผ่น นึกออกไหม เข้าใจ ไหนเอาคอมาฟันที่ <laughs> เมื่อเช้ามันเล่นผมแสบเลยมันโอ้โหพอวางแผนกันไว้แม่งดัดหลังผมนะเนี่ยไอ้คนคนนี้ เดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมจะจัดการมันรอบต่อไปแล้ว คลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงมีร้านป้ายโทรเข้ามาหาผมคนนึงก็ขอบคุณมากที่ ให้ความไว้วางใจนะครับเราก็ เขาบอกดูแล้วได้ความรู้ดีก็เราก็พยายามทำคลิปพวกนี้มาบ่อยๆแต่เรื่องงานเราก็ทำเป็นปกติแหละแต่ทำพวกนี้แล้วมันก็เอาไว้เตือนตัวเองด้วยแล้วก็เผื่อลูกค้าสนใจด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้จบกันเท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว